การเล่นดนตรีสามารถเสริมสร้าง skill อะไรบ้างที่มีประโยชน์กับคนทำงาน วันนี้ผม เอ เจ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการ Career Talk Tips การทำงานเจ๋งๆ หรือเทรนด์เรื่องงานที่กำลังมา Career Talk Podcast จะมาคุยทุกเรื่องที่เกี่ยวกับงานให้คุณฟัง การเล่นดนตรีนะครับเป็นความสามารถพิเศษที่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน โดยนอกจากเราเนี่ยจะได้ความเพลิดเพลินจากเสียงเพลงแล้วนะครับ ดนตรีเนี่ยมันยังช่วยหล่อหลอมตัวตน แล้วก็มอบทักษะมากมายให้กับผู้เล่นได้อีกด้วย ซึ่งมันก็เป็นทักษะที่สามารถเอาไปปรับใช้กับเรื่องอื่นๆได้แม้กระทั่งเรื่องงานครับ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าการเล่นดนตรีเนี่ยช่วยสร้างเสริมทักษะอะไรให้กับคนทำงานได้บ้าง ลองไปฟังกันดูครับ ข้อแรกเลยครับ การเล่นดนตรีเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ เวลาที่เรานะครับอยากจะเล่นเพลงของศิลปินคนโปรดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมาโดยมีคอร์ดแล้วก็มีโน้ตที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่ได้แปลว่าทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยเราจะต้องถ่ายทอดมันออกมาตามเดิมแบบเป๊ะๆเสมอไป เวลาที่เราเล่นดนตรีนะครับเราสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองเนี่ยในการตีความอารมณ์เพลง แล้วก็ออกแบบลีลาการเล่นในสไตล์ของตัวเองครับ มีคนเล่นดนตรีหลายคนนะครับที่ชอบการด้นสดเพื่อให้เพลงเนี่ยออกมามีความ unique ซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ แล้วความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้ครับมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากในโลกการทำงานปัจจุบันซึ่งมันเป็นโลกการทำงานที่ใครๆเนี่ยก็ต่างมองหาไอเดียนอกกรอบหรือว่าจะเป็นไอเดียที่ไม่ซ้ำใคร ข้อสองครับ คนเล่นดนตรีสามารถฟังและประมวลผลได้ดี จดจำถ้อยคำได้เยอะ ในสมองของมนุษย์นะครับมันจะมีส่วนหนึ่งที่เรียกว่า planum temporale ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญในการจัดการกับภาษา มีความเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจคำศัพท์ที่พูดหรืออ่าน แล้วก็การประมวลเสียงครับ ซึ่งจะพบว่าพื้นที่ส่วนนี้ของคนที่เล่นดนตรีนะครับมันจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าของคนที่ไม่ได้เล่นทำให้คนเล่นดนตรีนะครับได้เปรียบในการทำงานที่จำเป็นต้องใช้ทักษะในด้านการฟังประโยคที่ซับซ้อน รวมไปจนถึงการจับใจความเพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อครับ นอกจากนี้นะครับยังมีผลการศึกษาของนักจิตวิทยา จากมหาวิทยาลัย China University of Hong Kong เนี่ยที่ออกมาเปิดเผยว่าคนที่ฝึกฝนดนตรีมานะครับเขาจะมีทักษะในการจดจำถ้อยคำที่ได้ยินที่ดีกว่าคนที่ไม่ได้เล่นดนตรี นั่นก็หมายความว่ายิ่งฝึกมานานๆนะครับเขาก็จะยิ่งมี skill ในการจดจำถ้อยคำที่เยอะตามไปด้วยครับ ข้อที่สามครับ ดนตรีปลูกฝังความอดทน วินัย และก็ทักษะการบริหารเวลา การฝึกดนตรีนะครับเป็นอะไรที่ต้องอาศัยการซ้อมซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้หูของเรานะครับคุ้นชินกับเสียง แล้วก็ให้กล้ามเนื้อร่างกายคุ้นชินกับเครื่องดนตรีเครื่องนั้นๆ การฝึกเล่นดนตรีนะครับจึงเป็นการปลูกฝังความอดทน ความมุ่งมั่น แล้วก็ความทุ่มเทเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีครับนอกจากนี้นะครับ คนเล่นดนตรีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีวินัยในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อขยายขีดจำกัดของตัวเองต้องรู้จักใช้ทักษะการบริหารเวลาเข้ามาช่วยในการจัดการหาเวลาซ้อม เพราะบางครั้งนะครับชีวิตที่ต้องทำงานแล้วก็เดินทางไปกลับออฟฟิศเนี่ยมันก็ยุ่งมากพออยู่แล้ว เพื่อให้เราได้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องเอาตารางชีวิตประจำวันเนี่ยมากางดูสักนิดนึงว่าเราพอจะมีเวลาซ้อมดนตรีมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวีค แล้วพอเรานะครับฝึกดนตรีจนมีทักษะการบริหารเวลา มีวินัย แล้วก็มีความอดทนมุ่งมั่นแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้กับเรื่องงานได้ต่อไปครับ ข้อที่สี่ครับ การเล่นดนตรีทำให้เรามีสมาธิที่ดีและควบคุมตัวเองได้เก่ง ในระหว่างการฝึกดนตรีนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ต้องรู้ว่าท่อนนี้มันมีโน้ตอะไรบ้าง เรากำลังเล่นคอร์ดอะไรอยู่ ซึ่งการฝึกให้ตัวเองนะครับโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เป็นเวลานานๆเนี่ย มันก็จะช่วยให้เรานะครับเป็นคนที่มีสมาธิที่ดี เมื่อเรานะครับต้องทำงานเราก็ต้องเจอกับชิ้นงานที่ต้องใช้สมาธิสูงๆเนี่ย เราก็จะสามารถโฟกัสอยู่กับงานชิ้นนั้นๆได้ดี แล้วก็นานพอจนทำให้งานชิ้นนั้นๆเนี่ยออกมาเนียบมากยิ่งขึ้นครับยิ่งถ้าเราต้องฝึกซ้อมดนตรีแบบเป็นวงนะครับ เรายิ่งต้องฟังเสียงของเครื่องดนตรีตัวเอง แล้วก็เครื่องดนตรีของเพื่อนร่วมวงทุกคน แล้วก็รู้จักที่จะประคับประคองตัวเองนะครับ ให้ยังคงเล่นต่อไปได้โดยไม่คร่อมจังหวะ แล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเสียงเครื่องดนตรีเครื่องอื่นๆ นับว่าเป็นการใช้ทักษะด้านการสังเกต แล้วก็สติที่ดีเพื่อช่วยให้เพลงออกมาไพเราะครับ ข้อห้าครับ การเล่นดนตรีช่วยเสริมสร้างความมั่นใจบางครั้งนะครับ พอเราฝึกดนตรีไปเยอะๆเนี่ย เราก็จะเริ่มมีโอกาสได้ไปโชว์ skill ให้กับคนจำนวนมากๆได้ฟัง ตามงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงรวมญาติ งานวันเกิดแฟน หรือจะเป็นงานประกวดดนตรีนะครับ ซึ่งยิ่งถ้าเราได้แสดงต่อหน้าคนเยอะๆบ่อยๆเนี่ย เราก็จะมีความมั่นใจสะสมเพิ่มขึ้นมามากเท่านั้นครับ จากเดิมนะครับ เราอาจจะเคยเป็นคนที่กล้าๆกลัวๆ แล้วก็มือไม้สั่นทุกครั้งเวลาที่มีคนจ้องมาที่เราเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าเราสามารถควบคุมสติเอาไว้ได้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆก็ตามซึ่งความมั่นใจแบบเดียวกันเนี่ยครับ มันจะตามมาช่วยเราในห้องประชุมในระหว่างที่เรา present งานสำคัญสำคัญอยู่ โดยมันจะทำให้เรานะครับดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือ แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น ข้อที่หกครับ ดนตรีสร้างทักษะทางสังคม ความเป็นผู้นำ แล้วก็การทำงานเป็นทีม ดนตรีนะครับมีความมหัศจรรย์อยู่ตรงที่ว่ามันเป็นภาษาสากลที่สามารถช่วยคนฟังเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของผู้เล่นได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มาจากต่างวัฒนธรรม ต่างความคิด หรือว่าพูดคนละภาษาก็ตามดนตรีจึงสามารถพาเราเข้าไปพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือดึงดูดให้คนที่สนใจในเสียงเพลงเนี่ยเข้ามาหาเราเพื่อสร้างมิตรภาพดีๆได้ และทำให้เรานะครับอยู่ในกลุ่มสังคมที่เหมาะกับเรา พอได้ทำความรู้จักกับคนที่ชอบอะไรเหมือนๆกัน ถ้าเราได้รู้จักกับคนใหม่ๆนะครับ แล้วก็ชวนกันมาเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ย เราก็จะได้พัฒนาทักษะด้านความเป็นผู้นำ แล้วก็การทำงานเป็นทีม เพราะว่าเรานะครับจะได้ลองพูดคุยตกลงกับนักดนตรีคนอื่นๆว่าใครต้องรับผิดชอบส่วนไหนของเพลง และในระหว่างการแสดงนะครับ ก็ต้องคอยรับส่งจังหวะระหว่างกันจนทำให้เพลงเนี่ยออกมาไพเราะน่าฟัง ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่เจ็ด การเล่นดนตรีช่วยให้เรามีจิตใจที่ผ่อนคลาย ไม่เครียด ดนตรีนะครับ มันมีพลังเฉพาะตัวที่สามารถช่วยให้จิตใจสงบบรรเทาความเครียดได้ โดยคุณเจนคอลลิงวูดที่เป็นนักจิตวิทยาเนี่ย เชื่อว่าเพียงแค่เราฟังดนตรี โดยเฉพาะดนตรีแบบที่เป็นดนตรีคลาสสิกนะครับ ที่มีทำนองเนิบๆช้าๆเนี่ย มันก็จะสามารถช่วยปลอบประโลมจิตใจ แล้วก็ยังส่งผลดีต่อร่างกายอีกมากมาย เช่น สามารถช่วยผ่อนลดอัตราการเต้นของหัวใจให้ช้าลง ลดปริมาณความดันในเลือดที่สูงจนเกินไป ลดปริมาณฮอร์โมนเครียด เพราะฉะนั้นนะครับ การหยิบกีตาร์มาเล่นเพลงโปรดสัก สองสาม เพลงหลังเลิกงานเนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีดีๆที่จะช่วยให้เรานะครับ เป็นคนทำงานที่มีจิตใจที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ดนตรีนะครับ สามารถมอบสิ่งต่างๆให้กับผู้เล่นแล้วก็ผู้ฟังได้มากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครเล่นดนตรีเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นดนตรีนะครับ ผมว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ลองหยิบเครื่องดนตรีสักชิ้นมาลองฝึกดูครับ ไม่แน่เนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถซ่อนอยู่ก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนะครับ มีงานอดิเรกที่ชอบหรือว่าถนัดในด้านอื่นๆอยู่แล้วเนี่ย ก็ขอให้คุณเต็มที่ไปกับมันนะครับ เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย คุณก็จะได้รับบางอย่างตอบแทนความตั้งใจ แล้วก็ความทุ่มเทของคุณอย่างแน่นอนครับ